เปิดมานะครับ เอา ไป สนับสนุน มา ดูกันต่อนะครับ มีการฟาวล์เกิดขึ้นนะครับ จากตรงกลาง มา อันนี้ฝั่งกระดานชนวน เล่นต่อนะหมายเลข11ไปที่หมายเลข12หมายเลข12ทำไง โอ้โห โดนแท็กลงไปนะครับ มาที่17 17จ่ายมาที่ปีกโอ้โห ตกลงไปแล้วเตะไปนะครับ ออกนะครับออก ลูกออกไปนะครับ นะครับเป็นสกรรมนะครับ ฝั่งไอยราจะเป็น คน เอาบอลเข้าสู่สกรรมแล้วเล่นต่อนะครับ
เจ๊
โดยหมายเลข 23เอาละครับ
เออ
เอาละครับเอาบอลออกไปแล้วนะครับโอ้เหมือนจะยังไม่ได้นะครับ
ไม่แน่ใจว่ะทำไมอ่ะ
ฝั่งกระดานชนวนก็เล่นต่อมาที่หมายเลข15 12 10จ่ายไปที่ปีกปีกวิ่งวิ่งไปแล้วครับ
จำไม่ได้ว่ะ
แต่ยังไม่ผ่านนะครับ
เอายัดไว้ตรงไหนแต่ว่า หรือพี่ปุ้ยแกเอาทิ้งไปแล้ววะ
นะครับเล่นต่อนะครับ
กู ข้างบนไม่เห็นนะ ไม่มีไม่มี
ตั้ง 30 เมตรนะครับ
มันมีแต่อันใหญ่กูอ่ะ ใช่ เออเออเออ
อันนี้ มาดูเบอร์17 17ไปที่15 15จ่ายข้ามไปโอ้ เหมือนจะแรงไปหน่อยนะครับเพื่อนวิ่งไม่ทัน
สำหรับนักกีฬาที่วางพายได้เมื่อกี้ชูมือด้วยนะคะ
รบกวนชูมือด้วยนะครับผู้วางพายเมื่อกี้ เบอร์10นะครับเป็นผู้วางพาย อุ้ย ไปที่ไอยราจ่ายไปข้ามไปที่ปีก ฟีฟ่า จ่ายไปพี่ซันยึดออก ไปนะครับไปได้ไหมครับ ยังติดนะครับโดนดึงเสื้อ ยังมานะครับฝั่งไอยราเล่นต่อ ชะลอรอจังหวะเพื่อน ลงมาเติมลายนะครับ มา จี้นะครับ ที่จ่ายนะครับไปที่เตะออกไปแล้วครับวิ่งไปนะครับ จะได้ไหมครับ แล้วยังได้เล่นต่อนะครับฝั่งไอยรา มาดูเบอร์11เอาบอลออกมาเล่นนะครับของฝั่ง ไปที่10
ทีมกระดานชนวนทำสกอร์ ได้ครับ เป็น12จุดนะครับ เตะเปลี่ยนนะครับ เตะเปลี่ยนประตู ไม่เข้าครับ ทีมถัดไปครับทีมสายซีอนันต์เพื่อไทยภูธรสอนเชิงครับกับเดอะซันครับ ขอเชิญที่เข้าเป็นกรรมการได้เลยครับ เดอะซันกับอนันต์เพื่อไทยภูธรสอนเชิงครับเรียนเชิญครับ มาได้เลยครับมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมให้จุฬาทำเรื่อง เชิญนะครับทีมภูธรสอนเชิงกับเดอะซันครับ เรียนเชิญทั้งสองทีมครับ วันนี้เวลาเราเลทนิดหน่อยนะครับ รบกวนรักษาเวลาด้วยครับ ทำแต้มเพิ่มเติมได้ครับทีม กระโดดครับได้อีก5แต้มเป็น17จุดครับ ภูธรสอนเชงกับซันเชิญได้ครับ ทีมเดอะซันนะครับและทีมบูทรสอนเชิญครับเข้าเต็นท์กรรมการเลยครับรบกวนเข้าเต็นท์กรรมการเลยครับ เข้าเต็นท์กรรมการเลยนะครับ แล้วสองทีมข้าง พบกรรมการได้เลยครับกัปตันทีมทั้งสองทีมเชิญครับ
ไออิง อิงไม่ลงเหรอ
หมดเวลาการแข่งขันครับกระดานชนวนชนะไอยราไป 17-0 จุดครับ รบกวนมารับข้างนอกนะครับมารับข้างนอกครับ คุณภัยก็พร้อมแล้วนะครับ